โรงเรียนบ้านเสาเล้าผักชีศรีสวัสดิ์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หมู่ที่ ห้า บ้านเสาเหลา ตำบลโพธิ์ศรีสำราญ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบเก้า คน ประกอบด้วยผู้บริหารโรงเรียน นายไพวันภูถมศรี ข้าราชการครูจำนวน สิบหก คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นอนุบาล สาม จำนวน สี่สิบสาม คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน เจ็ดสิบห้า คน มีอาคารเรียนและห้องเรียนที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน และมีห้องปฏิบัติการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ สอง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สาม ห้องปฏิบัติการทางภาษาไทย สี่ ห้องปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ และ ห้า ห้องปฏิบัติการดนตรี โรงเรียนบ้านเสาเล้าผักชีศรีสวัสดิ์ เป็นโรงเรียนในโครงการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนดีศรีตำบล สอง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สาม โรงเรียนในโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับปฐมวัย สี่ โรงเรียนสุจริต ห้า โรงเรียนวิถีพุทธ และ หก โรงเรียนสีขาว รางวัลที่ได้รับในระดับโรงเรียนมีดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีระดับพัฒนาการสูงขึ้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง โรงเรียนที่มีผลคะแนนเฉลี่ยการประเมินคุณภาพผู้เรียนหรือ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง สาม ผ่านการประเมินระดับเขตพื้นที่การศึกษาตามโครงการ โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ในระดับดีมาก สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดระเบียบแถว และสวนสนามประเภทเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนโนนสะอาดหนองโพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง นางพจนีสิริวัล และนายเดชาทัศนิยม ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ หกสิบเก้า ณ จังหวัดศรีสะเกษ สอง นางสาวสุภารานันท์แก้วเกิดมี ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ หกสิบเก้า ณ จังหวัดศรีสะเกษ ด้านการศึกษา หนึ่ง ด้านการทดสอบและประเมินความสามารถของผู้เรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พบว่าคะแนนรวมเพิ่มขึ้น เฉลี่ยร้อยละ ห้าจุดห้าเจ็ด ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนหรือ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม พบว่าคะแนนรวมเพิ่มขึ้น เฉลี่ยร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก พบว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาลดลงร้อยละ สามสิบสี่จุดสามศูนย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พบว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดห้าสี่ สอง ด้านทักษะทางอาชีพ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนทักษะวิชาชีพให้แก่นักเรียนดังนี้ กิจกรรมเกษตรกรน้อยในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักทำการเกษตร โดยการปลูกต้นอ้อย เพื่อให้เกิดรายได้ สาม ด้านทักษะชีวิต โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนด้านทักษะชีวิตดังนี้ หนึ่ง ชุมนุมนันทนาการ สอง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สี่ ด้านเทคโนโลยี โรงเรียนมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ หนึ่ง มีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกอาคารภายในโรงเรียน สอง มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่พร้อมสำหรับการเรียนการสอน สาม มีทีวีครบทุกห้องเรียน ห้า รางวัลที่ภาคภูมิใจของนักเรียน หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ หกสิบเก้า ณ จังหวัดศรีสะเกษ สอง ได้รับรางวัลเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ หกสิบเก้า ณ จังหวัดศรีสะเกษ ด้านการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนบ้านเสาเล้าผักชีศรีสวัสดิ์ ได้ดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานักเรียนสู่เป้าหมายต่างๆ ดังนี้ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมถึงการใช้สื่อการสอนที่เหมาะสม มีการประเมินด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น จัดกิจกรรม พี แอล ซี ให้ครูได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนซักถาม หาแนวทางในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้สูงขึ้น ส่งเสริมให้ครูได้เข้าร่วมการอบรมพัฒนา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ด้านกิจกรรม โรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ สอง กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์ สาม กิจกรรมโลกสวยด้วยดนตรี สี่ กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ห้า กิจกรรมอนามัยโรงเรียน หก กิจกรรมออกกำลังกายทุกวันพุธ เจ็ด ห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนรู้ แปด กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน และ เก้า กิจกรรม English is Fun นโยบาย หก มิติ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง มิติที่ หนึ่ง หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการปรับปรุงเนื้อหาในหลักสูตร และปรับหน่วยการเรียนให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มิติที่ สอง การจัดการเรียนรู้ ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ และออกแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มิติที่ สาม การใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ จัดทำสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย สื่อการเรียนการสอนที่ส่งเสริมและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนการสอน มิติที่ สี่ การวัดและประเมินผล สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด มิติที่ ห้า วิจัยในชั้นเรียน ศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมในการแก้ปัญหา มิติที่ หก นิเทศภายใน มีการจัดทำปฏิทินการนิเทศภายใน และมีการนิเทศการจัดการเรียนการสอน โดยผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้าฝ่ายวิชาการ